สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพี่น้องมากินส้มตำนำกันเด้อจ้า ส้มตำปูปลาร้าเด้อจ้า มื้อนี้ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว มากินส้มตำปูปลาร้านำกันเลยจ้า แซ่บๆ เลยมื้อนี้ มากินนำกันเลยจ้า สวัสดีเด้อจ้า มาพี่น้องกินเลยจ้า มื้อนี้ก็กินกับข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้องจ้า คิดอยากกินอีกแล้วส้มตำ รสจัดๆ เผ็ดๆ กินอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมแหละ เพิ่มเติมความอร่อยก็มา คำใหญ่ๆ ล่ะ คำแรกแหกหมานเหมือนเดิม มา ผักก็มีหยังบ่หลายดอก อันนี้ผักกระเฉดชะลูดน้ำ มีแตงกวา อ่อนๆ มีผักบุ้งนิดหน่อย ผักกาดขาว ข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ กินมือมันค่อยได้อรรถรสดี <laughs> อันนี้ผักกาดขาว คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง คำใหญ่ๆ มา ใส่อีปูนาเด้อมึง ปูนา แซ่บคือเก่า สุดยอด เป็นว่ากระดาษก็มีซ้อนอยู่เด้ล่ะ มื้อนี้รสเผ็ดมากอะ ออกฮ้อนท้องยาวๆ มื้อนี้ตำเผ็ดมากเลย สุดยอดของความเผ็ดอะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ดึงบ่ออก นี่กะปูนา <laughs> มันๆ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง เผ็ดแฮง คำสุดท้าย คำใหญ่ๆ เข้าปากหลุมบ่นี่ <laughs> อุ้ย มื้อนี้เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย เอาละ แม่ฝนก็จะพอแค่นี้แหละ ปากแดงหมดเลย บ่ได้ทาลิปเลยนี่ บ่ได้ทาลิป มันเผ็ดแฮง <laughs> บ่ได้ทาลิปเด้อนี่ มันเผ็ดมาก เผ็ดเลยปากแดง เอาละพี่น้องจ้า แม่ฝนก็พอแค่นี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่ฝนจะพากินอีหยังอีก ใผที่เข้ามาเห็นคลิปแม่ฝนแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกๆคน คิดได้เงินก็ได้เงิน คิดได้ทองก็ได้ทองจ้า แค่นี้ละจ้าทุกคน บ๊ายบาย